พมมา จะโลกาธิปติ สัมปติ กาจันจริอัน นิวลังอายาจทา สันติกสันตา ปาลาสังสสติกา เตเส ตุธัมมังอนุกรรม วิมังปาสัง กราบอาราธนานิมนต์พระเมเจ้าค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองด้วยเศียรเกล้า ขอนอบน้อมแด่พระธรรมและพระอริยสงฆ์เจ้า ด้วยเศียรเกล้า ขอกราบนมัสการและขอโอกาสแม่พ่อครูประชาจารย์ท่านพระอาจารย์สิลนันทาเถรีพระภิกษุณีผู้เป็นประธานสงฆ์ด้วยความเคารพ ขอกราบนมัสการและขอโอกาส คณะพระภิกษุณีสงฆ์ทุกรูปด้วยความเคารพ เจริญในธรรมยังสิกขมนา เจริญพรญาติโยมผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทุกท่าน นี้ ตรงกับวันศุกร์ที่ 26 ธันวาคม พุทธศักราช 2568 ขึ้น 7 ค่ำเดือน 2 ปีมะเส็ง อาตมาภาพพระภิกษุณีวชิรจิตตามรรคปัญญา จักได้น้อมนำพระสูตรจากพระไตรปิฎก ภาษาไทย ฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย พระสุตตันตปิฎก อังคุตตรนิกาย อัฏฐกนิบาต เล่มที่ 23 หน้าที่ 388 ข้อที่ 75 ปฐมสัมปทาสูตรว่าด้วย สัมปทาสูตรที่ 1 ภิกษุภิกษุณีทั้งหลาย สัมปทา ในวงเล็บความถึงพร้อม 8 ประการนี้ สัมปทา 8 ประการอะไรบ้างคือ 1. อุฏฐานสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยความมั่น 2. อารักขณสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยการรักษา 3. กัลยาณมิตตตา ความเป็นผู้มีมิตรดี 4. สมชีวิตา ความเป็นอยู่เหมาะสม 5. ศรัทธาสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยศรัทธา 6. ศีลสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยศีล 7. จาคะสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยจาคะ 8. ปัญญาสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยปัญญา ภิกษุภิกษุณีทั้งหลาย สัมปทา8ประการนี้แล คนขยันหมั่นเพียรในการทำงาน ไม่ประมาทรู้วิธีการเลี้ยงชีพแต่พอเหมาะ รักษาทรัพย์ที่หามาได้ เป็นผู้มีศรัทธา ถึงพร้อมด้วยศีล รู้ความประสงค์ของผู้ขอ ปราศจากความตระหนี่ ชำระทางแห่งประโยชน์ที่มีในภพหน้าอยู่เป็นนิจ ที่พระผู้มีพระภาค ผู้มีนามว่า สัจจะตรัสธรรม8ประการดังกล่าวมานี้ เพื่อผู้ครองเรือน ผู้มีศรัทธาอันเป็นเหตุนำสุขมาให้ ในโลกทั้งสองคือ ประโยชน์เกื้อกูลในภพนี้ และสุขในภพหน้า จาคะ บุญนี้ย่อมเจริญยิ่งแก่คฤหัสถ์ทั้งหลาย ปฐมสัมปทาสูตรที่5จบเอวังก็มีด้วยประการฉนี้ ขอกราบอาราธนานิมนต์ท่านพระอาจารย์ได้โปรดเมตตาขยายข้อความในพระสูตรให้ชัดเจนแจ่มแจ้งยิ่งขึ้นด้วยเถิดเจ้าค่ะ กราบอาราธนานิมนต์ค่ะ
หดหู่ซึมเศร้ารู้ชัดอยู่หายใจเข้า หายใจออกมันเหมือนนั่งรถแล้วผ่านไปเรื่อยๆ นั่งอยู่ในรถคือลมหายใจหรือความเคลื่อนไหวกายก็ได้ เนี่ยบุคคลพูดถึงพร้อม8ประการ ประกอบอยู่ด้วยความขยันหมั่นเพียร รู้จักรักษา อันนี้ในฐานะของคฤหัสถ์เลย ถ้าเป็นผู้ครองเรือนก็ รู้จักรักษาเป็นยังไงรักษาทรัพย์ มีศรัทธาถึงพร้อมด้วยศีลมีการให้และการสละเห็นไหม รักษาของพระเจ้ามันมีหลายแนวนี่ เป็นคนขยัน ไอ้นี่เท่าที่ดูก็เท่าๆกันแล้วทั้งนั้นน่ะ เลิกแล้ว เลิกไปปั่นเงินแล้วเด้อ เลิกสักทีนึง มองเห็นรู้จักวัฏฏะสงสารเนี่ยโลงมันขยับเข้ามาใกล้มันหนีบตัวแล้วเด้อ โลงน่ะมันเข้ามาหานี่ไม่ได้เดินเข้าไปหามัน เข็มวินาทีนี่โลงมันเข้ามาใกล้เรื่อยนะมันจะไม่หนีบมันยังอ้างปากงับงับเข้าไปเลยเด้ โลงน่ะโลงมืองับเราเลย มัวแต่เพลินอยู่แล้วเสร็จเลย คิดว่ายังมียังเป็นอยู่เนี่ยลืมเหลียวไปดูเอ้ยข้างๆในโลงก็ยังขยับเข้ามาเรื่อยเลยทุกๆเข็มวินาทีที่มันเดิน แม่นบ่ล่ะ ในเวลาที่มันป่วยไข้ยังไม่ทันตายหรอกนึกก่อนนะ ทรัพย์และยศคนรักคนชัง เป็นอื่นแน่นอน คนนี้ก็ไม่อยู่อ๋อมีธุระ คนนั้นก็อันนั้น คนนี้ก็อันนี้ นั่นน่ะโดดเดี่ยวอยู่บนเตียงอ่ะเตรียมใจไว้ <laughs> อย่านึกว่ารอดดื้อ <laughs> จะรอดเมื่อตายโหง <laughs> จริงหรือเปล่า นอกนั้นมันก็ต้องจบอยู่บนเตียงกันล่ะ ใช่ไหม จริงๆนะแล้วก็นอนทำอะไรไม่ได้ก็ได้แต่ เหลือบดูเหมือนกับ ปู่ย่าตาทวดเราเป็นตัวอย่างไปแล้ว สมบัติพระสถานผู้คนก็จะยื้อแย่งกันไปทางทิศอื่น ขวนขวายมาตลอดชีวิตนั่นแหละ แต่ก็ต้องเป็นอื่น มีมากมีน้อยเสมอกันหมดอยู่ในฐานะเดียวกันหมดเลย ย่อมพลัดพรากจากสิ่งทั้งปวงไป ตั้งแต่ยังลืมตาอยู่นี่แหละเป็นปกติ ต้องเป็นอย่างนี้ แล้วก็ไอ้ถูกใจกับไม่ถูกใจแต่ว่าร่างกายถูกรัดคอไปแล้วบ่นไม่ได้พูดไม่ได้ทำใจอย่างเดียว จำไว้ดิ พื้นฐานมันจะต้องพบอย่างนี้แน่ๆทุกสิ่งจะเป็นอื่นไปแล้วเราจะมัว ชักช้าอยู่ได้ไงนะ เพราะฉะนั้นไอ้ ที่ว่า ไอ้หมั่นขยันหมั่นเพียรเนี่ยถ้าเราคุยเรื่องกายคตาสติ พิจารณาความตายแล้วเอ๊ะวันนี้ก็ไม่แน่อาจจะ หายใจเข้าไม่หายใจออก heart attack ตายเฉยก็มีนะ หายใจยากไหมตอนนี้ บางขณะหายใจยากใช่ไหม มีไหมญาติโยมอ่ะ มันมีหายใจแล้วรู้สึกมันไม่กระชุ่มกระชวยมีไหม หนูกระชุ่มกระชวยตลอดเลย โอ้โหสดชื่นตลอด <laughs> ก็ยังดี <laughs> เอาก็คอยระลึกไว้ แต่อย่าลืมนะคนคุยกันอย่างเงี้ยปกติเนี่ยอยู่ๆก็ล้มลงไปเฉยๆนะเยอะมากนะเดี๋ยวนี้นะเยอะมากขณะนี้ก็กำลังปรากฏนะเพียงแต่เราไม่รู้ข่าวเท่านั้น แล้วก็อาจจะเกิดขึ้นกับญาติกับคนรักคนชังหรือตัวเรา ทุกวินาทีมีความตายเป็นที่สุด นี่คือความจริง ถ้าเราอยู่กับความจริงเราจะรู้ว่าโลกใบนี้น่ากลัวมาก <laughs> เพราะว่าอย่างอาศัยกายเนี่ยมันจะน่ากลัวที่สุดเลย นะ เราจะช้าอยู่ไม่ได้หายใจเข้ารู้ทั่วถึงรู้รักษาตนประคองตน มิตรดีสหายดีคือคอยเตือนเราไม่ใช่ให้มัวเมา แต่คอยบอกว่าโอ้อันนี้ควรอันนี้ไม่ควรนะ นี่เป็นกุศลอันนี้อกุศล ไอ้ควรไม่ควรเนี่ย แล้วก็ไม่ใช่ว่าเขาเตือนก็ใช่หมดก็ต้องฟังว่าอ๋อเขาทำให้เรา จากอ่อนน้อมไม่เป็นอ่อนน้อมขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องคิดก่อนใช่หรือเปล่าเนี่ยใช่ไหมต้องรู้ทรงตัวตัวเองไว้ว่าอะไรควรไม่ควรเนี่ยอย่างนี้ยกตัวอย่างให้เฉยพื้นฐานนะเราก็ดู ไอ้ที่พอเหมาะผสมเป็นอย่างไรอะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้ก็ความหมายว่า มีมิตรดีคือชักชวนกันให้ตื่นรู้นะไม่มัวเมาในทรัพย์และยศ เพราะความตายใกล้เข้ามาทุกทีหมั่นเจริญเอากาย เอาร่างกายเอาแขนเอาขาเอาสติปัญญามาส่งเสริมกุศลธรรม รักษาศรัทธาไว้ให้ดี เพราะวันอิ่มใจทุกทีเมื่อนึกถึงใช่ไหมเวลา อยู่เป็นเพชรนะเป็นของมีค่าไปเอาโอ๊ยข่าวอันนั้นอันนี้มันเศร้าหมอง โง่เลยลงนรกเองเพราะว่าไม่มีคนอื่นเขามาเศร้าด้วยไอ้คนไม่รู้ข่าวมันหน้าเบิกบานเรารู้ข่าวเราหน้าแห้งใครโง่ใครฉลาด ไอ้รู้รอบเนี่ยได้รู้อ่ะได้แต่จิตนี่จะไม่ตกต่ำอย่างนี้ได้ เห็นเป็นไม่เที่ยงเป็นธรรมดาโลกอย่างนี้ไปให้เบิดเข้าใจบ่ มันธรรมดาจังสันละ ถ้ามีโลภโกรธหลงก็เป็นธรรมดาเราก็ตัวเราก็คือกันกับเขาก็ไม่ไปด่าใครแล้วเนี่ยโลกใบเนี้ย แต่เบิ่งเห็นความไม่ดีของเจ้าของไม่ต้องไปด่าใครในโลกละ แค่ด่าเจ้าของเองก็จะตายอยู่แล้ว แม่นวะ แค่นี้ก็งานยุ่งจะตายแล้ว เลิกไปเบิ่งเลิกไปด่าผู้อื่น เบิ่งแต่เจ้าของให้คอยรู้สึกตัวไว้ละอกุศลไว้เนี่ยนะ นี่มีจาก มีปัญญามีจาคะอย่าให้ความตนีมันคุมใจบางทีให้ได้ก็ให้ด้วยกำลังกายก็ได้กำลังใจก็ได้กำลังทรัพย์ก็ได้กำลังสติปัญญาก็ได้อย่าให้โอกาสที่มีอยู่นี้เสียไป วันใดที่แขนขามันไม่อยู่ครบมันไม่ตามคำสั่งเราวันนั้นเราเอามาใช้ประโยชน์ไม่ได้เลยนะ ซึ่งมันจะต้องเกิดขึ้นนะอนาคตในไม่นานนี่แหละตอนนี้เรามีความเป็นใหญ่ ในมันอยู่คือเรายังมีบุญว่าเรายังเอากายเอาแขนเอาขามาใช้ประโยชน์ได้ก็ใช้ไปเลยอย่าเศร้าหมองให้มันเป็นกุศลไว้ นะสมองสติปัญญาเงินทองจะมากจะน้อยมันจะใช้บริหารไหนบริหารไป ถึงเวลามันจะน้ำขึ้นแล้วก็แห้งลงน้ำขึ้นแล้วก็แห้งลงได้ระหว่างที่มันขึ้นรู้จักบริหารเนี่ยมันเกิดประโยชน์กับผู้กับคน ข้าวเหนียวก็ติ๊บนึงก็มีประโยชน์แล้ว ไม่ใช่เราต้องเป็นเม็ดเงินอย่างเดียว หรือเป็นเม็ดเงินก็ตามอยู่ที่เราเนี่ย คือโอกาสมันอยู่ในการบริหารแล้วเนี่ยจะกินคนเดียวเลย หรือจะกินแค่ในบ้านเลยเราก็ต้องโอ้มาแล้วเว้ยหารเลยมองเห็นแล้วโอ้โหโอกาสมาแล้ว หารสี่ นะ ทำบุญหนึ่งกินเองหนึ่ง แบ่งปันคนรอบข้างหนึ่ง เงินเก็บหนึ่งสี่หารสี่นะ มี20 บาทก็หารสี่ได้ มี5 บาทก็หารสี่มี4 บาทก็หารสี่ได้หมดเลยเห็นไหม หยอดกระปุกไว้เป็นกระปุกแต่ละสีปึ้งปึ้งปึ้ง <laughs> โอ้ยคุยไปเรื่อย8 โมงแล้วอ่ะ นะผู้ครองเรือนก็คือว่า ก็ต้องอย่างนี้แหละคอยฝึกละอารมณ์แคบใจแคบความหนักอ่ะอารมณ์หนักๆไม่ชอบไม่เอา หายใจสดชื่น นะทรงศีลนะขาดศีลหรือยังไม่รู้ศีลขาดหรือยังนะฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิด ประพฤติผิดในพรหมจรรย์ นี่ของพวกนี้คือขาดศีลหมดเลย คอยสังเกตจิตมันถ้ากายเราไม่มีไม่ได้ไปเลอะแต่ว่าจิตมันเลอะรู้สึกตัวมันหายไปเห็นว่ามันหายไป นี่ศีลขึ้นมาตั้งแล้ว ฮะ เห็นมันอยู่ไม่สนใจฉันยังไหลตามอันนี้ก็เป็นอีกเป็นทะลุเป็นด่างพร้อย เห็นอยู่อ๋อ มันอย่างนี้นี่เองจ้องใส่หน้ามันเลยมันว่างวุบเลยเนี่ยศีลสะอาดเลย อ่ะนี่ทำอย่างนี้นะเพราะว่ามันไม่มีทาง เป็นตามใจเราไง แต่เรารู้มันได้พอรู้มันแล้วจะร่วมหรือจะละ ตรงมั่นเลยไอ้สิ่งนี้อยากครอบงำเรามองหน้าปั๊บ ไม่ได้เอาอารมณ์โกรธโลภหลงนะ เห็นหน้าแล้วเหมือนเห็นหลุมแล้วไม่เดินไปไม่ได้เกี่ยวอะไรกับโลภหลงมันสติปัญญามันมีใช่ป่ะแล้วก็อย่าเดินไปในหลุมดิก็เดินข้างๆเขาดิมันไม่ข้างทางอยู่ใช่ไหม นั่นแหละสติปัญญาน่ะเวลาอารมณ์ใจร้ายมันโผล่ขึ้นมาคิด ลบๆคิดแห้งๆส่งจิตออกนอกเห็นหน้ามันอ๋อจิตมันคิด เปลี่ยนจากไอ้คนนั้นมาเป็นเอ้าจิตมันคิดหมดเรื่องไหม ฮะนั่งหลับไปยังนี่ฟังรู้เรื่องอยู่บ่ <laughs> ขำนั่งไปนั่งมาตาเริ่มเคิมไปเรื่อยๆโอ้ตายแล้วพระอาจารย์กำลังกล่อม <laughs> โยเย โอ้ย โอ้ ยุ่งเลย เอาตื่นตัวอยู่เสมอตั้งใจมั่นอยู่เสมอ นะตุ๊
สาธุ พุทธสุโพธิตา สาธุ ความตรัสรู้ดีจริงของพระพุทธเจ้า สาธุ ธัมมสุธัมมตา สาธุ ความเป็นธรรมดีจริงของพระธรรม สาธุ สังฆสุปฏิปันติ สาธุ ความปฏิบัติดีจริงของพระสงฆ์